เรื่องนี้กับช่องแปดเป็นครั้งแรกเป็นไงบ้างคะ
ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าก็ อ่าบ้านใหม่ แล้วก็เป็นละครที่ค่อนข้างที่จะเข้มข้นมาก เราเห็นโปรเจกต์ก็รู้สึกว่ามันเป็นงานใหญ่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกตื่นเต้น แล้วก็พี่ๆนักแสดงก็นอกจากพี่ฝนที่เป็นผู้จัดอะนะคะ นอกนั้นคือไม่เคยร่วมงานกันมาก่อนเลยสักคนเดียว ก็เป็นละครรีเมคที่เป็น อ่าละครในดวงใจของใครหลาย ๆ คน เพราะฉะนั้นก็กดดันค่ะและแบบ ยอมรับเลยว่ากดดันในระดับหนึ่งเลย แล้วก็มีพี่นุสบาที่เคยเล่นอยู่แล้ว ก็เราได้เล่นเป็นพี่นุช ในเวอร์ชันที่แล้ว ยิ่งกดดันเข้าไปอีกค่ะ
จะมีไปดูเวอร์ชั่นเก่าๆไหมคะแบบย้อน
ได้สอนอะไรไหมคะเออ
โม
ดูอะไรเงี้ย
โมคงไม่ได้ไปย้อนดูแต่ว่าโมคงถามค่ะ โมคงโมคงถามจากจากพี่นุชค่ะ แล้วก็ คงจะต้องอ่านจากนิยายของคุณธมยันตีด้วยค่ะ เพราะว่าถ้ามีเวลามีละครที่มีนิยายออกมาแล้วโมจะหาอ่านตลอดอะไรเงี้ยค่ะ
ที่ตัดสินใจรับเรื่องนี้เพราะอะไรครับพี่โม
ก็เป็นเพราะบทด้วยนะคะ แล้วก็ เป็นช่องแปดด้วยค่ะ ก็เลยรับค่ะ แล้วก็มี นักแสดงหลาย ๆ คนที่เราก็อยากร่วมงานด้วยค่ะอืม
เหมือนตั้งแต่เราหมดสัญญาเป็นนักแสดงอิสระแล้วก็เหมือนแบบงานละครรุมเหมือนกัน
ขอบคุณใช่ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ทุกๆทุกๆที่เลยค่ะ แล้วก็พอมาที่นี่ก็ ยิ่งขอบคุณพี่โด่ง เพราะว่าตัวโมเองก็ โมรู้สึกว่าช่องแปดเป็นช่องที่ทำละครคุณภาพค่อนข้างที่จะโดดเด่น ในในของทีวีดิจิทัลนะคะก็ ก็ยังไม่คิดว่าถ้าเราออกมาจาก ที่เดิมแล้วช่องแปดจะต้อนรับเราเร็วขนาดนี้ก็ขอบคุณพี่โด่งมากแล้วก็ขอบคุณพี่ฝนด้วยที่แบบไม่ลืมน้องอะไรเงี้ยแต่ก่อนเคยเป็นนักแสดงร่วมกันเดี๋ยวตอนนี้พี่พี่ฝนมาเป็นผู้จัดแล้วก็ยังแบบยังเมตตาอะไรเงี้ยค่ะ
โมคะเรามีครอบครัวแล้วเรื่องการแสดงเรายังเต็มที่ได้เหมือนเมื่อก่อนไหมคะพวกเลิฟซีนหรือว่า
ก็มีครอบครัวแล้วจริงๆก็ในช่วง การแสดง เลิฟซีนเนี่ยจริงๆแล้วเคยตกลงกับกับพี่โน่ไว้เหมือนกันนะคะว่ามันเป็นการแสดงอะไรเงี้ยค่ะก็ต่างคนต่างให้อิสระในการแสดงเพราะว่ามันก็คือหน้าที่แล้วก็เราเราคิดคิดในด้านของคุณผู้ชมมากกว่าถ้าเขาดูแบบไหนแล้วเขารู้สึกว่าเขาจะอินกับบทได้มากกว่าเราก็จะไม่ไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการมี limit ของแต่ละคนแต่ว่าอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละคนว่าเราจะทำงานในรูปแบบไหนก็แล้วแต่ค่ะในส่วนตัวโมโมให้พี่โน่ทำงานเต็มที่เพราะว่ายิ่งเขาเป็นตัวละครผู้ชายเนี่ยบางทีความสมจริงสมจังมันต้องมีมันต้องมีความแข็งแรงมันต้องมีความอะไรเงี้ยแต่ด้วยส่วนตัวโมเองโมเป็นผู้หญิงโมก็จะมี limit ของตัวเองอะค่ะเพราะว่าในอนาคตเราก็ต้องมีลูกอะเนาะเราก็ไม่ได้อยากจะเป็น นักแสดงที่เป็น เขาเรียกว่าอะไรคะเป็นเจ้าแห่งเลิฟซีนหรืออะไรแบบนี้โมก็ไม่ได้อยากจะเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นก็โมก็ อ่ามันก็เหมือนทุกๆคนนะคะที่อันไหนที่ไม่จำเป็นก็ใช้มุมกล้องแต่ว่าถ้าอันไหนจำเป็นแล้วมันเป็นซีนที่แบบสำคัญจริงๆก็ก็คงจำเป็นจะต้องเล่นจริงค่ะ
บอกว่าพี่โน่เขาขอไม่ให้เราจูบจริงได้ไหมเหมือนเขาแบบไม่ไม่ชอบอะไร
ไม่จริงๆแล้วไม่มีนะคะเขาก็ให้อิสระเราเพราะเขาก็เองก็เป็นนักแสดงเขาก็จะเข้าใจในในรูปแบบเดียวกันว่ามันก็คืองานแต่ว่าด้วยตัวโมเองโมก็โมเป็นผู้หญิงที่เราก็นึกถึงอนาคตเราเหมือนกันว่าวันหนึ่งถ้าเราเป็นแม่อะไรแบบนี้ค่ะเราก็ไม่อย่างที่บอกไปว่าเราก็ไม่อยากจะให้ลูกรู้สึกว่าเออแตงโมเป็นคนที่แบบ จอมเลิฟซีนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างสังเกตว่างานพวกถ่ายแบบเซ็กซี่อะไรพวกนี้โมก็ลดลงตั้งเยอะอะค่ะ
จูบจริงได้ไหมคะ
จูบจริงได้ค่ะแต่ว่าถ้าไม่จำเป็นหรือว่าซีนนั้นมันเป็นซีนยิบย่อยที่แบบอ่าไม่ได้มีความสำคัญกับกับกับความดูดดื่มมากสักเท่าไหร่ความลึกลึกซึ้งของของบทบาทตรงนั้นสักเท่าไหร่อ่าใจความสำคัญของซีนนั้นอาจจะไปอยู่ที่ คำพูดหรือว่าอ่าการกระทำอื่นๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่จำเป็นแต่ว่าถ้าอันไหนจำเป็นมันเป็น ไคลแม็กซ์ของเรื่องก็อาจจะต้องค่ะ
ต้องมีคุยหรือบอกกันก่อนไหมคะถ้าเกิดแบบวันนั้นจะต้องเออมีแบบจูบจริง
อาจจะไม่ถึงกับขออนุญาตนะคะเพราะว่าเราก็ได้ตกลงกันไว้ตั้งแต่เริ่มคบกันแล้วล่ะว่าในในส่วนของการทำงานเราจะไม่ไม่แบบไม่ก้าวก่ายซึ่งกันและกันเพราะเราใช้ความเข้าใจแต่ว่า ในความเป็นจริงแล้วโมก็คงบอกนะคะ โมก็คงบอกค่ะคือเป็นเป็นประโยคบอกเล่ามากกว่าเป็นประโยคขออนุญาตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ข้อตกลงที่แบบเราจะไม่จูบจริงซึ่งกันและกันก็ไม่จริงใช่ไหมคะ
ยังไงนะ
เราตกลงว่าเราจะไม่จูบจริงกันนะกับของข้อตกลงของเราระหว่างเราสองคน
เราตกลงกันว่าเราจะไม่ยุ่งเลยค่ะต่างคนต่างให้อิสระจูบจริงค่ะใช่